แม่นางสางแค้น ตอนที่ 27 เจ้าขายอินจับสังเกตได้ว่า หมอเทวดาผู้นี้ชอบปรายตามองไปทางเย่ตันเฟิง หัวใจจึงกระตุกวาบคล้ายกับคาดเดาบางอย่างได้ ตันเฟิง อาจารย์พันเรียกนาง ช่วยไปซื้อสุรามาให้พวกเราสักหน่อยได้หรือไม่ นางเข้าใจในทันที พวกเขากำลังจะสนทนาถึงเรื่องบางอย่างที่ไม่อยากให้นางได้ยิน ได้ แต่ว่าพวกท่านจะต้องรับปากข้าว่าจะไม่ทะเลาะกัน ได้ ข้ารับปากเจ้า อาจารย์ส่งสายตาวางใจได้ทุกเรื่องให้แก่นาง หลังจากใช้สายตาส่งร่างนางจากไป จึงหันไปกล่าวต่อเจ้าขายอินว่า นางเป็นคนเจ้าอารมณ์เล็กน้อย แต่นางไม่เคยทำร้ายคนตามอำเภอใจ ข้าทราบดี เมื่อสนทนาถึงนางในดวงใจ น้ำเสียงของเจ้าขายอินก็อ่อนโยนลงมาก นางชอบท่านมาก แต่ข้าจะยกนางให้ท่านได้หรือไม่หนอ สีหน้าอาจารย์เปลี่ยนไปทั้งเคร่งขรึม ทั้งเต็มไปด้วยความละอายใจ ตอนที่ข้าพบนาง นางเหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย ผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูก เกือบจะช่วยไว้ไม่ทัน เจ้าขายอินได้ฟังก็หัวใจเจ็บแปลบ นางและท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตของข้าหรือไม่ ท่านทราบหรือไม่ เมื่อ 20 ปีก่อน ชายแดนของแคว้นเรามีแคว้นเล็กๆ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดหยกงามอยู่แห่งหนึ่ง เคยได้ยินมาบ้าง ในตอนนั้นข้ายังไม่เกิด แต่ต่อมามีคนเล่าให้ข้าฟัง ว่าท่านนำกำลังออกโจมตีแคว้นแห่งนั้นจนราบคาบ เจ้าขาอินกล่าวจบ ใบหน้าเขาก็เริ่มขาวซีด อย่าบอกข้านะว่า ตันเฟิง นาง หมอเทวดายิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า ในตอนนั้นจักรพรรดิทรงโปรดปรานหยกของแคว้นนั้น จึงสั่งให้พวกเขาส่งบรรณาการมาให้ทุกปี ขุดสมบัติของพวกเขาจนแทบจะเกลี้ยง ก็ยังไม่ยอมวางมือ บีบคั้นจนอีกฝ่ายแข็งข้อขึ้น ประกาศตัดความสัมพันธ์กับราชสำนักของพวกเรา ต่อมาราชสำนักจึงหาข้ออ้างส่งข้าไปโจมตีแคว้นนั้น พระบิดาของข้าได้ตัดสินพระทัยอย่างเลอะเลือนไปบ้างจริงๆ แต่ว่า เจ้าขาอินร้อนใจจะแก้ตัวแทน แต่ก็ไม่มีปัญญาจะหาข้ออ้างได้ แต่เขาไม่สมควรตายอย่างนั้นหรือ บางทีอาจใช่ ถึงแม้เขาควรตาย ครอบครัวของเขาอย่างเช่นท่านก็ไม่สมควรต้องชดใช้ด้วยชีวิต แคว้นที่ข้าได้รับคำสั่งออกโจมตีในตอนนั้น ก็คือแคว้นของตันเฟิงนั่นเอง นางทราบหรือไม่ เจ้าขาอินร่างเย็นเฉียบ ข้าไม่กล้าบอกนาง กลัวนางจะเครียดแค้นจนกระทั่งทำเรื่องที่ โง่เขลาไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง อาจารย์กล่าวต่อไป หลังจากพวกกบฏสังหารครอบครัวข้าตายหมดแล้ว พวกเขายังไล่ล่าหมายจะสังหารข้าอีกคน ข้าหลบหนีไปตลอดทาง จนถึงชายแดน และแล้วก็ได้พบกับตันเฟิง นางถูกญาติซึ่งเห็นแก่ตัวทิ้งเอาไว้บนถนนเล็กๆเส้นหนึ่ง ได้ยินจากคนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นว่า บิดามารดานางตายในสงครามที่ข้าก่อขึ้น ในตอนนั้น หมอเทวดาจึงตระหนักว่าหนี้แค้นที่ตนสร้างไว้มิได้เบาบางไปกว่าความแค้นของครอบครัวตัวเองเลย เจ้าข่ายอินถอนใจเบาๆ ถ้าเช่นนั้นข้าก็นับว่าเป็นศัตรูของตันเฟิงด้วยกระมัง นางไม่ทราบ หลายปีมานี้ข้าพยายามดูแลนางแทนครอบครัวของนาง ข้าไม่ต้องการให้นางมีความแค้นหรืออาฆาต ถึงจะพูดว่าข้าช่วยชีวิตนาง แต่อันที่จริงเป็นนางช่วยข้ามากกว่า เมื่อนางรอดชีวิตมาได้ จับมือข้าไว้ นับถือข้าเป็นญาติสนิท ทั้งยังร้องห้ามไม่ให้ข้าทอดทิ้งนางไป ในตอนนั้นข้าก็ไม่คิดจะไปแก้แค้นอีกแล้ว เขาเพียงต้องการช่วยเหลือทุกชีวิตที่ตรงหน้า ชดเชยความผิดที่เขาเคยได้กระทำไว้ เจ้าข่ายอินหันหลังให้กับหมอเทวดา สายตาอันสับสน กวาดมองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นยาสมุนไพร องค์ชาย16 ในหนังสือประวัติศาสตร์ที่ท่านอ่าน มีราชวงศ์ใดบ้างที่ไม่ล่มสลาย ราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฮั่น กี่ครั้งแล้วที่เกิดความวุ่นวายโกลาหล ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ข้ามั่นใจว่าสวรรค์เบื้องบนได้คำนวณเอาไว้แล้ว ใครที่สมควรชดใช้ย่อมหนีไม่พ้นเคราะห์กรรมไปได้หรอก หมอเทวดากล่าวต่อไป ข้าจำเป็นต้องปกป้องตันเฟิง หากใจท่านยังเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นเช่นนี้ ข้าจะไม่ยอมให้นางอยู่กับท่านอย่างเด็ดขาด ท่านขัดขวางได้สำเร็จหรือ ข้าไม่จำเป็นต้องขัดขวาง ข้าเพียงต้องการคำตอบของท่าน ท่านคิดจะให้นางขายชีวิตแก่ท่าน สังหารคนแทนท่าน มือเปื้อนเลือดเพราะท่าน ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเช่นท่าน ใช้ชีวิตอยู่ในกลิ่นคาวเลือดอย่างไม่สงบสุข ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นหรือ เจ้าคาอินร่างสถานเฮือก สะอึกจนตอบไม่ออก หมอเทวดากล่าวต่ออย่างรู้ดี ท่านทำไม่ได้กระมัง เพราะว่าท่านรักนาง เขาพูดได้ถูกเพง เจ้าขาอินคิดอย่างปลงตก ตนไม่อาจให้เย่ตันเฟิงตกนรกเป็นเพื่อนด้วยจริงๆ องค์ชาย16 การมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีกระไรนัก แต่หากมีคนเป็นเพื่อนคอยค้นหาความงดงามของชีวิตมิใช่สิ่งที่น่าไขว่คว้ามาครอบครองมากกว่าความแค้นหรอกหรือ ซื้อกลับมาแล้ว เย่ตันเฟิงวิ่งผลุนผลันเข้ามาในเขตบ้าน ตัดบทการสนทนาของชายทั้งสอง ตันเฟิง ข้าอยากจะพูดกับเจ้าสักหน่อย อาจารย์ลุกขึ้นยืน ก่อนที่นางจะทันก้าวเข้ามาในห้อง เขาก็ก้าวออกไปขวางทางไว้เสียก่อน เจ้าขาอินหันไปมอง ด้วยม่านประตูบางๆที่ขวางกั้น กลับทำให้เขารู้สึกห่างไกลจากเย่ตันเฟิง อย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาอยากจะเรียกนาง แต่ก็รู้สึกไม่แน่ใจอยู่ลึกๆ เรียกนาง แล้วต่อไปจะทำอย่างไร อะไรคือสิ่งที่เขาควรเลือกอย่างแท้จริง ผ่านไปครู่ใหญ่ เย่ตันเฟิงก็ก้าวช้าๆเข้ามาในห้อง ท่านและอาจารย์ข้าสนทนากันเรื่องอะไร นางถามอย่างกังวลใจ เขาเรียกให้ข้าตามเขาจากไปเดี๋ยวนี้ ไปจากข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าคาอินพุ่งกายไปข้างหน้า มองดูใบหน้างดงาม ซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในตัวเขา แล้วอย่างนี้เขาจะปล่อยนางไปได้อย่างไร อาจารย์บอกว่าข้าและท่านมิอาจร่วมเดินเส้นทางเดียวกันได้ ข้าไม่เหมาะสมที่จะอยู่ข้างกายท่าน อันที่จริง เรื่องพวกนี้ข้าเข้าใจดี เย่ตันเฟิงเขย่งปลายเท้าขึ้นลูบไล้ไปที่คิ้ว และจอนผมของเขาอย่างมิอาจตัดใจ อยู่ร่วมกันแม้อีกเพียงชั่วครู่ ความอาลัยอาวรณ์ต่อเขาก็ยิ่งทวีมากขึ้น นางอยากเป็นตัวแทนของโลกนี้ คอยปกป้องคุ้มครองเขาเหลือเกิน ให้เขาได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง จูงมือนางผ่านวันคืนในวันข้างหน้าไปอย่างมีความสุขและสมหวัง เย่ตันเฟิงกอดเอวเขาอย่างอดใจไม่ได้ ข้าไม่อยากบีบคั้นท่าน จริงๆนะ เพียงแต่ข้าจำเป็นต้องถามท่านอีกครั้ง ความอาฆาตแค้นเหล่านั้นคือสิ่งที่ท่านวางมือไม่ลง คืออนาคตที่ท่านค้นหาหรือ ข้า เจ้าขาอินสูดลมหายใจลึก อ้อมกอดนางร้อนเผาจนลวกหัวใจเขา หากไม่ใช่ก็ติดตามข้าไปเถิด ไว้ใจข้า ข้าจะดูแลท่านเป็นอย่างดี ถึงข้าจะไม่ร่ำรวยมั่งคั่ง และไม่งดงามเพียบพร้อม แต่ข้าจะเป็นเพื่อนทำเรื่องทุกอย่างที่ท่านชอบ ยกเว้นการล้างแค้นเท่านั้น ท่านว่าดีหรือไม่ ข้าจะไม่มีวันวางมือจากท่าน จนกว่าท่านจะไม่ต้องการข้าแล้ว โปรดตามข้าไปเถิดนะ เขาหมดปัญญาจะตอบนาง ภายในร่างคล้ายกับมีคนสองคนกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด คนหนึ่งต้องการติดตามไป ส่วนอีกคนยังลังเลไม่แน่ใจ ข้าทราบว่าที่ตัวเองขอนั้นมันมากเกินไป ข้าเป็นเพียงคนนอกเท่านั้น ไม่เข้าใจความเจ็บปวดของท่าน และไม่มีสิทธิ์ที่จะขอร้องให้ท่านทอดทิ้งอนาคต ซึ่งท่านตัดสินใจไว้แล้ว เพื่อข้า ถึงนางจะไม่เห็นด้วยว่าการเข่นฆ่าคนถือเป็นอนาคตอันใด แต่ความเงียบของเขาก็ทำให้นางสิ้นหวังอยู่บ้าง มิใช่ เจ้าขาอินรวบมือนางไว้แน่น เจ้ามิใช่คนนอก เย่ตันเฟิงหัวเราะอย่างปลาบปลื้มใจ ถ้าเช่นนั้นท่านคิดให้ดีเถิด ข้าจะรอท่าน บ้านหลังนี้ซุกซ่อนอยู่ในป่าทึบบนเขานอกเมืองฉงชิ่ง ท่านสามารถวางใจพักผ่อนอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้ข้าจะไปรอพบท่านที่เชิงเขา หลังจากท่านคิดจนละเอียดถี่ถ้วนดีแล้ว ค่อยบอกข้าตอนนั้นก็ได้ ตันเฟิง แม้เพียงเวลาช่วงสั้นๆ เขาก็ไม่ต้องการแยกจากนาง แต่นางกลับดึงมือออก ส่ายหน้าโดยไม่บอกเหตุผลให้ชัดเจน จากนั้นก็หันกายวิ่งจากไป เขายื่นมือออก รีบร้อนจะคว้าร่างนางไว้ ทว่าเท้ากลับไม่เป็นใจ ยังคงปักหลักนิ่งอยู่กับที่ นางไม่ได้วางยาเขา แต่เขาขยับเขยื้อนไม่ได้ เป็นเพราะการต่อสู้ภายในร่างกายยังคงไม่ปรากฏผลลัพธ์นั่นเอง เขาสมควรสลัดความแค้นทั้งปวงทิ้งหรือไม่ เขามองเห็นอนาคตชัดเจน หากตนตั้งหน้าตั้งตาแก้แค้นต่อไป ย่อมไม่มีวันได้อยู่ร่วมกับนางในดวงใจอย่างแน่นอน จะต้องบาดเจ็บ เพราะการต่อสู้ไปตลอดชีวิต รักษาเยียวยาตัวเอง ยอมรับการทรยศหักหลังจากคนอื่น ถูกแก้แค้นจากคนที่เขาทำร้าย และจะไม่มีใครบอกกับเขาว่า ยินยอมพาเขาร่วมเดินทางไปด้วยกัน เช่นนี้อีกแล้ว ตันเฟิง ความปรารถนาในตัวนางกำลังต่อสู้กับความอาฆาตแค้นภายใน จิตวิญญาณของเขาราวกับถูกฉีกกระชากออกเป็นสองส่วน แม้จะนำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่ก็กระตุ้นพลังของเขาขึ้นมา เจ้าข่าอินพุ่งกายออกนอกประตู ไม่ว่านางจะจากไปไกลเพียงใด เขาจะต้องหาตัวนางให้พบเดี๋ยวนี้ มิคาด พอเลิกผ้าม่านขึ้น เขากลับเห็นนางยืนชดช้อยอยู่ที่ข้างประตู กำลังจ้องมองเขาอย่างสงบ ข้ากำลังคิดว่าถ้าหากท่านวิ่งตามออกมา ขอเพียงแค่ก้าวเดียวก็พอ ต่อให้ท่านยังคงเหนียมอายไม่กล้าบอกข้าตรงๆ ข้าก็จะนำพาท่านไปด้วยกำลัง นางเอ่ยปากก่อน หลังจากหัวเราะคิกคัก ก็ยกกำปั้นน้อยๆขึ้นกวัดแกว่งไปมา ดูท่าข้าคงต้องลงไม้ลงมือกับท่านเสียแล้ว ความอบอุ่นที่ไร้รูปสายหนึ่งแผ่กระจายเข้าโอบล้อมร่างเขา ชอบยิ่งนักกับท่าทีกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาของนางเช่นนี้ เขาอ้าแขนทั้งสองข้างออก รวบร่างนางเข้ามากอดไว้แน่น ซุกหน้าลงกับซอกคอ ซึ่งหอมกรุ่นด้วยกลิ่นยาผสมกลิ่นหอมจางๆของกายนาง เขาหัวเราะ ทว่าสีหน้าดูขัดตาเสียยิ่งกว่าร้องไห้ ตันเฟิง คนในครอบครัวจะยอมยกโทษให้ข้าหรือไม่ หากพวกเขาไม่ยอมยกโทษให้ท่าน ก็บอกให้พวกเขามาหาข้า นางต้องการช่วยเขาสลัดหลุดพ้นจากพันธนาการความแค้นนี้ บางทีอาจต้องใช้เวลาอีกยาวนาน พเนจรไปอีกไกลแสนไกล จึงจะได้พบบ้านอันแสนสุข แต่นางยินดีร่วมทางเป็นเพื่อนเขา ไม่ยอมให้เขาโดดเดี่ยวอ้างว้างเพียงคนเดียว ขณะที่เย่ตันเฟิงกอดตอบนั้น เจ้าขาอินก็สะอื้นเบาๆ กล่าวว่า พาข้าไปเถิด มีเพียงนางที่สามารถนำเขาค้นหาทางกลับบ้านได้ หลังจากนั้นหลายวัน พรรคอสูรที่กระทำแต่เรื่องเลวร้ายก็ได้หมอเทวดาออกหน้าประกาศสลายตัว บรรดาบริวารทั้งหลายต่างแยกย้ายกันไป แล้วเร้นกายใช้ชีวิตอย่างสุขสงบ ไม่มีใครทราบว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น ทราบแต่เพียงว่าบนแผ่นดินนี้ไม่มีองค์กรดังกล่าวอีกต่อไป ส่วนเจ้าขาอินหัวหน้าพรรคก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เพียงแต่ว่าหมอเทวดาผู้นั้นได้กลายเป็นที่สนใจของผู้คนทั้งแคว้นไปแล้ว หลังจากนั้นตลอดทางที่เขาเดินทางผ่านไป ทุกคนล้วนพบเห็นว่าที่ข้างกายเขา มีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งติดตามอยู่ไม่ห่าง ท่าทางสนิทสนมคุ้นเคยกันราวกับคนในครอบครัว ทั้งสามเป็นเพื่อนกัน ท่องเที่ยวไปทั่วล่า ใช้ชีวิตอย่างเอ้อระเหยลอยชาย ราวกับเซียนที่ปล่อยวาง จบตอนที่ 27 แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป